สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าล้างพิษรัฐประหาร ท่านผู้ชมครับ ข้อเสนอของคณาจารย์กลุ่มนิติราษฎร์ แห่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2554 ที่ให้ลบล้างผลพวงของการรัฐประหาร เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 นั้น มีข้อความโดยสรุปดังต่อไปนี้ การรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายทำลายนิติรัฐและประชาธิปไตย และยังเป็นต้นเหตุของปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน จึงเสนอให้มีการประกาศให้การรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 และการกระทำใดๆที่มุ่งให้มีผลทางกฎหมายของคณะรัฐประหารตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2549 ถือว่าเสียเปล่าและไม่เคยเกิดขึ้น รวมทั้งให้มาตรา 36 และมาตรา 37 ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2549 ซึ่งเป็นบทนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหาร ถือว่าเสียเปล่าและไม่เคยเกิดขึ้นเช่นกัน ท่านผู้ชมครับ ข้อเสนอของคณาจารย์กลุ่มนิติราษฎร์โดยสรุปข้างต้นนั้น ถ้านำมาแปลเป็นภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆ ก็จะได้ใจความสั้นๆว่าเป็นการล้างพิษรัฐประหารนั่นเอง ซึ่งการล้างพิษรัฐประหารที่ว่านี้ ถ้าเป็นในอดีตข้อเสนอนี้คงเป็นหมัน หรือถ้าจะใช้ภาษาของกลุ่มนิติราษฎร์เองก็ต้องบอกว่าเสียเปล่า เหตุผลสำคัญก็คือการรัฐประหารทุกครั้งในอดีตหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านั้น เมื่อก่อการรัฐประหารยึดอำนาจได้สำเร็จ คณะรัฐประหารซึ่งเรียกตัวเองว่าคณะปฏิวัติบ้างคณะปฏิรูปบ้างหรือคณะรสช.บ้าง ก็จะสั่งให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่คณะรัฐประหารตั้งมากับมือนั่นแหละ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหาร และทันทีที่กฎหมายดังกล่าวลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลใช้บังคับ ย่อมถือว่าการกระทำของคณะรัฐประหารรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนไม่เป็นความผิด ไม่ว่าจะเป็นความผิดตามกฎหมายหรือความผิดตามรัฐธรรมนูญที่ถูกยกเลิกไป แต่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น และไม่รู้ว่ามีเทวดาหรือภูตผีปีศาจที่ไหนมาดลใจ หรือว่าเป็นเพียงแค่ต้องการจะทำให้ดูเท่ หรือว่าเป็นนวัตกรรมของการเขียนกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารแบบหนึ่ง หรือเป็นเพราะอะไรก็สุดที่จะคาดเดา การรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 จึงไม่ได้ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติตรากฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารเหมือนอย่างในอดีต ทั้งที่คณะรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ล้วนถูกตั้งโดยคณะรัฐประหารทั้งสิ้น แต่กลับไปบัญญัติ บทนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 แทน ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การรัฐประหารในประเทศไทย ทั้งนี้โดยได้บัญญัติไว้ในมาตรา 36 และมาตรา 37 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวดังกล่าว ซึ่งมีใจความโดยสรุปว่า ให้บรรดาประกาศและคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่ได้ประกาศหรือสั่งในระหว่างวันที่ 19 กันยายน 2549 จนถึงวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้คือวันที่ 1 ตุลาคม 2549 นั่นเอง รวมตลอดถึงการปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้น ให้ถือว่าเป็นประกาศหรือคำสั่งหรือการปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายและชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และบรรดาการกระทำทั้งหลายในการยึดและควบคุมอำนาจการปกครองแผ่นดินของหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองรวมตลอดถึงการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวเนื่อง ได้รับคำสั่งหรือได้รับมอบหมาย หากการกระทำนั้นผิดต่อกฎหมาย ก็ให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิง ท่านผู้ชมครับ จากบทนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารทั้งสองมาตราที่สรุปข้างต้น จะเห็นว่าเป็นฝีมือการเขียนกฎหมายขั้นเทพของเนติบริกร ซึ่งครอบคลุมและปิดช่องโหว่ไว้อย่างละเอียดยิบ จนเรียกว่าหารูรั่วไม่ได้เลย แต่จะบอกว่าฉลาด ก็อาจถูกย้อนได้ว่าฉลาดแต่ไม่เฉลียวเท่าใดนัก เพราะลืมนึกถึงผลในบั้นปลาย แต่ถ้ายืนยันว่าผู้เขียนกฎหมายนั้นทั้งฉลาดและเฉลียวแล้ว ก็ต้องบอกกันตรงๆอย่าหาว่าเสี้ยมเลยนะครับว่าถ้าอย่างนั้นงานนี้ต้องมีการวางยากันแน่ๆเพราะผู้เขียนบทบัญญัติดังกล่าวย่อมต้องรู้ดีว่าตราบใดที่รัฐธรรมนูญฉบับนั้นยังอยู่ หรือมาตรา 36 มาตรา 37 ยังอยู่ดีไม่มีการแก้ไขหรือยกเลิก การนิรโทษกรรมก็ยังคงมีผล แต่ถ้าเมื่อใดที่มาตรา 36 มาตรา 37 ถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นเป็นต้นว่าให้ยุติการนิรโทษกรรม หรือมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับนั้นไป บทนิรโทษกรรมก็จะสิ้นผลไปในทันทีได้เหมือนกัน ท่านผู้ชมครับ ก็ในเมื่อเอาบทนิรโทษกรรมไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว การนิรโทษกรรมนั้น ก็ย่อมกลายเป็นการนิรโทษกรรมชั่วคราวตามไปด้วยจริงไหมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าล้างพิษรัฐประหารก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ